สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ VooCartoon Podcast นั่นเองนะครับผมแม่รอบนี้อยากจะมาลองทำพอดแคสต์บ้างฮะก็เลยลองทำเล่นๆดูฮะสักตอนหนึ่งฮะแล้วก็ไม่ทำอีกแล้วฮะ <laughs> แม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็รายการนี้ VooCartoon Podcast นะฮะก็จะเป็นการเดี๋ยวพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเกมการ์ตูนนะอ่าก็ เรานี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเกมอ่าซึ่งนั่นก็คือเกม Bayonetta สอง นั่นเองนะครับผม อ่าก็ตอนนี้นะครับวันนี้ก็จะมีดราม่าที่ทุกคนพูดถึงกันเลยนั่นคือดราม่าของวงไทเทเนียมนะครับผมวงแรประดับตำนานที่ได้ปล่อยเพลงใหม่สุดปังออกมาครับผม แต่รอบนี้ไม่ได้มาแบบปังธรรมดานะครับผมปังปีหน้านะ <laughs> เละเลยฮะโดนด่าเละเลยนะซึ่งวงไทเทเนียมเนี่ยก็ได้ปล่อยเพลงที่ชื่อว่าพ่อมึงออกมานะครับผมที่แบบมีเนื้อหาว่าแบบดูถูกเด็กรุ่นใหม่นะเออเหยียดเพลงยุคใหม่ว่าแบบเฮ้ยไม่มีทางก้าวข้ามเพลงยุคเก่าได้หรอกเว้ยเออพวกรุ่นใหม่ทำได้แค่เดินตามพวกกูนั้นแหละเออแบบพวกกูรุ่นเก่าเว้ยพวกกูรุ่นพ่อพวกกูเจ๋งเว้ยโย่เย่อะไรประมาณนี้นะครับผม โอ้ออกมานะฮะก็เป็นกระแสสังคมที่แบบ มาแรงมากๆเลยอะทำให้แบบคนหลายๆคนนะฮะไม่พอใจอย่างมากนะที่แบบเฮ้ยโดนดูถูกกันอย่างนี้โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่เนอะ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะฮะมันก็ทำให้ผมกลับไปนึกถึงเกม Bayonetta สอง นะครับผมที่มีสถานการณ์คล้ายๆกับเหตุการณ์นี้เลยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวขอยกตัวอย่างก็คือฉากที่เทพเอเชียร่างชั่วร้ายนั่นเองฮะดูถูกมนุษย์ในยุคใหม่ว่าเฮ้ย กูอยู่มานานพวกมึงนะเว้ยพวกมึงต้องเชื่อฟังกูคอยเดินตามกูเท่านั้นแหละอย่าได้คิดที่จะเลือกทางเดินเองพวกมึงไปไม่รอดหรอกโอ้โห คำพูดคุณไหม <laughs> เออคุณเหมือนเหตุการณ์ปัจจุบันแบบตอนนี้เลยนะเออ ซึ่งผมขอบอกตรงนี้นะเผื่อใครที่ไม่รู้นะครับเกม Bayonetta สอง เนี่ยเป็นเรื่องราวการต่อสู้ระหว่างเทพสอง Gen นะครับผมระหว่าง Gen เก่ากับ Gen ใหม่นั่นเองนะฮะก็คือการสู้กันระหว่างเทพโลกิแล้วก็เทพล็อบนั่นเองนะครับผมอ่ะก็ซึ่งในเรื่องราวครั้งนี้นะครับที่ผมจะเล่าวันนี้ก็จะมีตัวละครหลักสองตัวนั่นเองนั่นก็คือเทพล็อบนั่นเองครับกับเทพโลกินะอ่าก็ ทั้งสองตัวคือใครนั่นเองก็อธิบายก่อนว่าในอดีตนะฮะเทพเอเชียอ่าเทพเอเชียเนี่ยฮะเป็นเทพที่แบบยิ่งใหญ่มากๆเลยนะเป็นเทพแบบผู้ปกครองโลกมนุษย์เลยเป็น God of Chaos เลย แบบมีพลังแบบโหปกครองโลกได้ทำอะไรได้ทุกอย่างควบคุมเวลาได้เลยนะ เนี่ยซึ่งภายหลังเนี่ยฮะเทพเอเชียเนี่ยก็ได้แบ่งตัวเองเป็นสองร่างนั่นเองครับผมเพราะว่าตัวเองอ่ะต้องแบ่งแบ่งดวงตาของตัวเองฮะเป็นดวงตาไอ้ the eye of the world เนี่ย left eye กับ right eye ไปให้กับมนุษย์ครับผมเพื่อให้มนุษย์ได้เอาไว้เอาไว้ใช้เป็นพลังเพื่อใช้ในการวิวัฒนาการตัวเองขึ้นมานั่นเองนะครับผมอ่าจากแบบมนุษย์ยุคหินเนะก็พอได้ยุคหินยุคอะไรเงี้ยเออแบบยุคอะไรแบบพัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมก็พอแบบแยกดวงตามาแล้วร่างของเทพเอเชียเนี่ยก็แยกออกมาเป็นสองร่างนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือ โลกิกับล็อบนั่นเองนะครับผม ซึ่งเทพโลกิเนี่ยผมขอบอกเลยว่าเป็นเทพที่เรียกได้ว่าเป็นเทพ gen ใหม่เลยก็ว่าได้นั่นเองครับผมเพราะดูได้จากการสไตล์การแต่งตัวของของพี่โลกิเขาเนี่ยโอ้โหมาแบบแนวฮิปฮอปเลยนะแบบ yo yo แล้วก็แบบถักผม dreadlock อ่ะแบบเท่ๆอ่ะโอ้โหแบบมึงเฟี้ยวมากอ่ะเชื่อคือแบบคือแบบโอ้โหเจอหน้าเจอหน้าใครก็แบบ yo what's up อ่ะเจอบาเยอร์ก็ yo love คือแบบเชี่ยมึงไม่เฟี้ยวอ่ะคือดูไปดูมามึงไม่ใช่เทพอะไร <laughs> มึงไม่แบบเด็กฮิปฮอปเลยอ่ะเออ กับอีกร่างหนึ่งนั่นเองก็คือเทพล็อบนั่นเองครับผมที่เป็นเทพที่แบบเรียกได้ว่าแม่งรวมความโบราณไว้ในตัวมันเลยก็ว่าได้ <laughs> เออก็ดูจากการแต่งตัวที่แบบโบราณมากๆครับผมโบราณไม่พอนะฮะความคิดเขาก็โบราณไม่ต่างกับชุดที่เขาใส่เลยนะโอ้โหดูชุดเป็นสามเหลี่ยมเลยเนี่ยเฮียอะไรวะเนี่ย <laughs> เอ๊ะเฮ้ยแต่ว่าเฟี้ยวดีเลย <laughs> เออว่าแปลกดีเป็นเป็นแบบเป็นแบบแฟชั่นเออถ้ามาในยุคนี้อ่ะดังก็ได้เลย <laughs> เออซึ่งทั้งสองเทพนี้นะฮะก็จะมีชุดความคิดที่แบบแตกต่างกันแบบสุดขั้วเลยนะก็คือฝั่งหนึ่งเนี่ยอย่างเทพล็อบเนี่ยเขาเนี่ยไม่ชอบที่ถูกมนุษย์นะฮะข้ามหน้าข้ามตาครับผมเพราะว่าเขาไม่ถูกใจอย่างมากเลยนะที่มนุษย์เนี่ยสามารถสร้างสิ่งต่างๆขึ้นด้วยตัวเองโดยโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเทพมาคอยแบบชี้นำให้อะฮะไม่ค่อยมีเทพต้องคอยบอกว่าเฮ้ยมึงทำอย่างนี้ทำอย่างนี้แต่ว่ามนุษย์เขาคิดเองได้นะแบบเฮ้ยเชี่ยมึงเหมือนข้ามหน้าข้ามตากูอะเฮ้ยกูเป็นเทพนะเว้ยเออไอเทพล็อบเลยนี่ก็เลยคิดจะกลับมายึดครองโลกทั้งหมดและปรับเปลี่ยนไปในแบบที่ตัวเองตั้งใจเท่านั้นนั่นเองนะครับผม อ่าส่วนอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองนั่นคือเทพโลกินั่นเองครับผมเทพ gen ใหม่นะ gen ใหม่เทพ gen ใหม่ก็เป็นเทพที่จะพยายามเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยนั่นเองนะครับผมเพราะว่าโลกิเนี่ยเขาเห็นว่ามนุษย์อ่ะเฮ้ยตอนนั้นโลกิเขาบอกว่าเฮ้ยมนุษย์เนี่ยก็เก่งนะเว้ย เออมนุษย์เนี่ยสามารถสร้างสิ่งของขึ้นมาเองได้สามารถสร้างอะไรทำขึ้นมาเองได้ สามารถสร้างเมืองได้สร้างเครื่องบินได้สร้างรถได้สามารถเลือกเองได้ว่าอยากเป็นอะไรอยากทำอะไร นะทำให้โลกินะฮะเขาเชื่อมั่นเลยว่ามนุษย์เนี่ยมนุษย์เนี่ยสามารถดูแลเองได้ฮะโดยไม่จำเป็นต้องมีตัวเขามาดูแลนั่นเองฮะว่าตัวเขาที่เป็นเทพนั่นเองนะฮะเห็นไหมฮะว่าสองชุดความคิดนี่มันต่างกันขนาดไหนฮะโอ้โหฝั่งหนึ่งแบบไม่ชอบอะที่แบบเฮ้ยเชื่อพวกมนุษย์ยุคใหม่แม่งข้ามหน้าข้ามตาว่ะเออสมัยก่อนนี่กูอุตส่าห์แบบแบบครอบครอบครองโลกปกครองโลกใช่ไหมแล้วก็แบบ คอยชี้นำให้มนุษย์อะแต่พอมาถึงยุคนี้ยุคปัจจุบันเนี่ยเฮ้ยมนุษย์แม่งเสือกทำทำอะไรเองได้หมดอะเออมันแบบเฮ้ยข้ามหน้าข้ามตากับอีกคนนึงก็จะเป็นแบบเฮ้ยถูกใจที่แบบเฮ้ยมนุษย์ก็เก่งนะเว้ยเออแบบสามารถเลือกเองได้อะไรอย่างงี้นะ อ่าซึ่งตอนในตอนท้ายเกมเนอะก็เป็นตอนที่บายโยเนต้ากับบ a ลเดอร์ บ a ลเดอร์เนี่ยกำลังเดินทางไปที่เทือกเขาที่สูงที่สุดอย่างเทือกเขาฟิมบัวเวนเทอร์นั่นเองนะครับผมและได้ไปเจอกับเทพล็อบที่อยู่บนจุดสูงสุดของเทือกเขาฟิมบัวเวนเทอร์นั่นเองนะครับผม ไอเทพล็อบนี่ก็แน่นอนฮะโอ้โหแม่งด่ามนุษย์ยุคใหม่รัวๆเลยฮะว่าเฮ้ยพวกมึงแม่งไม่มีทางไปรอดหรอกเว้ยเออถ้าไม่มีเทพรุ่นเก่าอย่างกูคอยนำทางพวกมึงอ่ะโอ้โหพวกมึงแม่งตายแน่นอนไอ้พวกมนุษย์เออนี่ฮะนี่เทพล็อบแม่งดูถูกมากนะว่าแบบโอ้โหมนุษย์ไม่มีไม่มีทางรอดนะไม่มีเทพยุคเก่าอย่างเทพล็อบคอยนำทางนั่นเองนะครับผม ทำให้คนที่อยู่บนเทือกเขาฟิลเมนเทอร์ตอนนั้นที่อยู่กันสี่คนนะอ่าก็มีบัลเดอร์บายโนต้าโลกิลูก้าที่อยู่ตรงนั้นนะฮะ ไม่มีใครเห็นด้วยกับความคิดนี้เลยนะทุกคนแบบกุมขมับเลยนะแบบอะไรวะเนี่ยอหย่างวะเออกับความคิดที่มันแบบล้าหลังมากเลยที่แบบโหอะไรต้องให้คนยุคเก่ามาคอยนำใช่ไหมเออแบบทุกคนไม่เห็นด้วยไม่พอนะทุกคนแม่งด่าสวนกลับอีก <laughs> เออตอนนั้นเนี่ยก็ไอเทพล็อบเนี่ยซึ่งเทพล็อบตอนนั้นรู้สึกว่าก็กลับร่างกลายเป็นเทพเอเชียแล้วนะอ่าพอเทพเทพล็อบเนี่ยแต่ผมขอเรียกว่าเทพล็อบเลยแล้วกันเออน่าจะได้เข้าใจง่ายๆเนอะจะได้ไม่งงเพราะว่าถ้าให้ผมเรียกเอเชียเนี่ยเพราะเอเชียมันเป็นได้ทั้งโลกิแล้วก็ไอ้ล็อบนั่นเองแต่ขอเรียกล็อบไปเลยแล้วกันอ่าก็ไอไอเทพล็อบเนี่ยก็โดนแบบเบลเดอร์ด่าสวนกลับไปเลยครับแบบไอ้เหี้ยมึงแม่งมันเทพภาษาอะไรวะเออพวกกูเป็นมนุษย์กูก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างป่ะ แต่พวกเราแบบก็ต้องเลือกทางเดินตัวเองอะว่าเราอยากทำอะไรได้อะเออเราแบบไม่จำเป็นต้องมีเทพมาคอยชี้นำหรอกเว้ยเออไม่ต้องมึงไม่ต้องมาคอยชี้หรอกว่าพวกกูต้องทำอะไรพวกกูมีผิดพลาดกันบ้างแต่พวกกูก็เลือกทางเดินพวกกูเองได้เว้ยเออนี่ฮะก็ด่าสวนเทพไปฮะ ก็ <laughs> ไอ้ล็อกไปไม่เป็นนะ <laughs> หลังจากนั้นทั้งสองทั้งสองคนนี่ก็ต่อสู้กันนะครับผมก็เรียบร้อยฮะพอต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาฮะไอเทพเทพโรกินะฮะผมเทพโรกิเทพโรกิก็ได้มามาช่วยมามาช่วยกับไอ้บัลเดอร์กับไบโอเนต้าในการต่อสู้นะฮะโดยการลบพลังแห่งดวงตาแห่งโลกไปเลยบอกเฮียไม่จำเป็นแล้วเว้ยเออกูลบแม่งออกไปเลยแค่นั้นแหละฮะทำให้เทพล็อบพ่ายแพ้ไปในศึกครั้งนั้นนั่นเองนะครับผมแต่กลับกันครับผมเทพโลกินะครับผมเทพโลกิในตอนสุดท้ายนะฮะ เทพโลกิเขามีเขาบอกเขานี่ได้บอกกับทุกคนเลยนะครับว่าเขาเนี่ยมีความเชื่ออย่างแรงกล้ามากเลยครับว่ามนุษย์ยุคใหม่เนี่ยมนุษย์ gen ใหม่เนี่ยสามารถเลือกทางเดินของตัวเองได้ฮะเลือกว่าอยากเป็นอะไรได้โดยไม่จำเป็นต้องมีคนมาคอยบังคับหรือมาคอยชี้นำทางให้ฮะโอ้โหเห็นไหมคำพูดนี้แสดงให้เห็นว่าโลกิเนี่ยฮะเขาเขาเป็นแบบเทพ gen ใหม่จริงๆนะแบบเออเป็นเทพที่แบบปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลาโดยไม่ได้จำเป็นต้องแบบเออแบบใช้ความคิดเก่าๆเข้ามาควบคุมทุกอย่างในยุคปัจจุบันนะฮะ โอ้โห เอาง่ายคือไม่จำเป็นต้องมีรุ่นพ่อมาคอยนำฮะ <laughs> เออเออเป็นเทพเป็นเทพไม่น่ารุ่นพ่อยิ่งกว่ารุ่นทวดแล้ว ก็นะฮะก็หลังหลังจากนั้นนะฮะหลังจากนั้นก็เทพเทพโลกิเนี่ยก็ได้ได้บอกในในตอนตอนตอนฉากจากลานะเออก็ถือว่าไม่ spoil นะหรือว่าเออที่พูดมาขนาดนี้กูไม่ไม่น่า spoil แหละเพราะมันผ่านมาเจ็ดปีแล้วนะก็โลกิก็ได้บอกกับทุกคนนะฮะว่าโลกิเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยมัน มันมันหมดยุคของเขาแล้วอ่ะเออมันหมดยุคของของเทพเอเชียแล้วมันไม่จำเป็นต้องให้เทพมาคอยปกครองมนุษย์แล้วอ่ะคือมันถึงยุคที่แบบมนุษย์มันดูแลกันเองได้มนุษย์สามารถเลือกได้ว่าอยากเป็นอะไรนะฮะเทพโลกิก็เลยบอกว่าเออนั้นก็เฮ้ยหมดหน้าที่เราแล้วแต่เราก็ยังเชื่อมั่นนะว่ามนุษย์เนี่ยสามารถเลือกทางของตัวเองได้อย่างแน่นอนฉันมั่นใจอย่างนั้น แล้วโลกิก็ได้จากทุกคนไปในตอนจบของ Bayonetta สองนั่นเองนะครับผม โอ้โห ก็เป็นเป็นเป็นเทพหรือเป็นเทพที่น่าเคารพมากฮะโลกิถึงแม้ตอนแรกถึงแม้ตอนแรกมันทำนิสัยแบบกวนส้นตีนไปหน่อยฮะไอเทพเวนเนี่ย <laughs> แหมก็ถือว่าเป็นเทพที่น่าเคารพมากฮะเอออย่าเป็นเทพที่แบบ ที่แบบเป็นเป็นเทพที่แบบไม่น่าเคารพอ่ะเออที่คอยคอยด่าคนรุ่นใหม่อ่ะเออแล้วก็โดนคนรุ่นใหม่ลุมด่าแบบเทพล็อบ <laughs> เออก็เรื่องราวเรื่องราวของเทพล็อบกับโลกิระหว่างการต่อสู้ระหว่างสอง gen เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดว่าถ้าเราเนี่ยไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยแบบเทพล็อบนะฮะเราก็จะเราก็จะหายไปตามกาลเวลานั่นเองก็บอกเลยว่าคือกระแสของยุคใหม่มันไม่สามารถต้านทานได้จริงๆฮะเพราะเวลามันเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆนะ เนี่ยก็แนะนำให้ดูเทพโลกิเป็นตัวอย่างนั่นเองนะครับผมเพราะเทพโลกิเนี่ยเขาเขาดูไปตามยุคตามสมัยเขาปรับเปลี่ยนได้อย่างสมัยก่อนนะฮะโลกิกับล็อบนี่ความเห็นอาจจะตรงกันนะผมเพราะว่าในสมัยที่มนุษย์ยังเป็นยุคเก่าเลยเมื่อหลายพันปีก่อนมนุษย์ยังตีหินอุกะอุกะอยู่เลยเอออุกะอุกะตีหินล่าแมมมอสอยู่นะเอาหอกไล่แทงแมมมอสตายอะไรเงี้ย กินเนื้อสดๆยังไม่จุดไฟเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นต้องมีเทพมาคอยนำทางให้มนุษย์นะฮะแต่พอถึงยุคนี้ฮะยุคปัจจุบันแล้วเนี่ยเฮ้ยเรามันเราเราที่เป็นมนุษย์เนี่ยเราก็สามารถเลือกเลือกได้เองว่าเราอยากเป็นอะไรแล้วเนี่ยเออ เทพโลกิก็เลยเห็นว่าเฮ้ยเราไม่จำเป็นแล้วก็ได้เออเราก็ให้มนุษย์ดูแลกันเองเลยมันหมดยุคของเราแล้วหมดยุคของเทพเอเชียแล้วเออ นั่นนะฮะก็เลยโลกิเขาก็เลยแบบมั่นใจว่ามนุษย์ดูแลตัวเองได้แล้วก็ปล่อยให้มนุษย์เนี่ยดูแลดูแลกันเองไปนะฮะ ช่วงสุดท้ายนะครับผมเอ้ยก็รายการนั้นไม่ยาวมากครับสั้นๆนะครับผมมีมันเป็นสาระนิดนึงก็ช่วงสุดท้ายก็ขอฝากคำดีๆมาให้คุณผู้ฟังทุกคนเลยแล้วกันนะครับผมก็การที่คุณคุยโวพูดถึงความยิ่งใหญ่ในอดีตของตัวเองนั้นหมายความได้อย่างเดียวเลยว่าคุณนั้นตกยุคแล้วครับเอ้ยผมไม่ได้แซะวงไทเทเนียมนะครับ <laughs> เดี๋ยวเข้าใจผิดก็ผมไปแซะวงไทเทเนียมในคลิปเลยไม่ใช่เลย <laughs> บายโยเนต้าสองเอ้ยเออเดี๋ยวเข้าใจผิดเดี๋ยวเข้าใจผิดนะเออ ก็คือความจริงไอ้ที่ผมที่ต้นคลิปผมพูดถึงไทเทเนียมก็เพราะว่านี่ไงเพราะไอ้เหตุการณ์ดราม่าวงไทเทเนียมที่แบบเป็นเป็นวงแรประดับตำนานแล้วจู่มาด่าคนยุคใหม่ฮะมัน <laughs> มันทำให้ผมมาคิดถึงเหตุการณ์ใน Bayonetta สองเหตุการณ์นี้มากเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งมันเป็นซึ่งมันเป็นแบบไอ้เป็นเป็นเรื่องหลักเลยนะในของ Bayonetta สองระหว่างเทพสอง gen นั่นเองฮะระหว่างโห gen แบบ รุ่นรุ่นพ่อเออรุ่นพ่อรุ่นใหม่อ่ะเออใช่ไหมแม่ อ่าก็จบไปเท่านี้นะครับผมก็ถ้าใครอยากให้ผมทำพอดแคสต์ตอนต่อไปอยากให้ผมพูดเกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็ลองพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ดูก็ได้เผื่อผมจะเอามาเป็นไอเดียในการพูดนะนั่นเองนะครับผมแต่ตอนนี้ผมก็ยังยังไม่รู้ว่าจะทำคลิปต่อไปหรือเปล่านี่มันคือมาทำเล่นๆนะเพราะพอดีเจอแบบดราม่าไทเทเนียมแล้วผมแม่งคันปากว่าเฮ้ยเฮ้ยอยากมาลองทำพอดแคสต์ดูสักตอนหนึ่งแล้วกันเออแล้วก็ไม่ทำอีกเลย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ เออก็ลองพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นะครับอยากให้ผมทำเรื่องอะไรนั่นเองแต่ว่าขอผมขอนิดนึงเลยนะกันว่าเฮ้ยเอาเอาที่มันเกี่ยวกับ Bayonetta หรือ G Gundam หน่อยก็ดีนะครับเพราะว่าถ้าเป็นการ์ตูนเรื่องอื่นผมไม่มีความรู้เลยฮะจริงๆผมเป็นแบบเป็น professor ด้าน G Gundam แล้วก็ Bayonetta ขั้นสูงนะฮะโดยเฉพาะ G Gundam เนี่ยผมอยู่กับมันมาตั้งแต่เด็กเลยทำให้ผมเนี่ยค่อนข้างมั่นใจว่าข้อมูลผมแน่นแน่นมากๆครับเกี่ยวกับ G Gundam แล้วผมแบบเออสามารถพูดได้โดยที่แบบไม่เชื่อไม่ต้องกลัวผิดอ่ะเออแต่บาโยนี่ผมอ่านไม่ได้แน่นมากก็จริงฮะแต่ว่าผมนี่ก็ก็อยู่บาโยมาหลายปีนะแต่ถึงไม่นานเท่า G Gundam นั่นเองครับอ่าถ้ามีอยากให้ผมพูดเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องเกี่ยวกับการ์ตูนหรือเกมอะไรเงี้ยเออก็ลองพิมพ์มาดูอาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้นะเผื่อเผื่อผมรู้จักกันแต่ส่วนมากผมเป็นคนแบบไม่ค่อยเล่นเกมดูการ์ตูนเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมก็โอเคอ่ะงั้นก็ขอลาไปก่อนแล้วฮะแล้วเจอคลิปใหม่คลิปหน้าซึ่งจะมาตอนไหนก็ไม่รู้ครับผมเพราะตอนนี้ผมแบบรอ Bayonetta สามเดียวเลยฮะ <laughs> ก็ขอไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ VooCartoon Podcast ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Moon River, wider than a mile. I'm crossing you in style someday.